อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
พอแล้วย่าพอยังย่าได้กับน้ำทะเลไหม ฮะ อ่าเนี่ยนะว่ายตรงนี้อ่ะจับตรงนี้ตรงนะตีสูงสูงเอออย่าอย่าอย่าใส่ปากนะเค็ม
ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ
จากนี้แล้วตีนสูงสูงก็ตีนสูงสูง อ่าเออ อ่า
สนุกไหมลูก สนุกไหม
หุบปากไว้ลูกอย่าให้น้ำเข้าปากหุบปากไว้
น้ำมันเค็มไหมเค็มไหม
เค็มนะ เค็มไหม
<laughs> สิ โห หัน สนุกไหมสนุกไหม อันนี้เต่างอยเหรอคะเนี่ย อาจารย์ ทำอะไรคะ ค่ะ งานช้างเลยทีนี้ขุดหลุมฝังพี่ซี่กะลา ไหนอัญชันแม่ขอดูเต่าตัวนึงได้ไหมอ่ะ <laughs> อยากดูเต่าที่หนูทำอ่ะ มีไหม นั่นไงตัวเล็กเอาทำให้แม่ดูหน่อยไม่ได้อะข้างๆหนูอะลูก ขอดูเต่าน้องอัญชันหน่อยนะคะ ไม่ใช่ <laughs> เอาทรายใส่ลงไปสิลูกแล้วก็ทำอ่ะทำแบบพ่ออ่ะ สนับสนุนการขุดหลุมพี่ซี่กะลา
มาเดี๋ยวหนูสับซ้ายให้
โดยบอย
เดี๋ยวหนูสับ
และปั๊มปิ่นนะคะ พี่ซี่รู้สึกยังไงจะโดนฝัง
มีคนเรา ก็รู้สึก ประมาณนิดนึงครับ ประมาณ
ประมาทประมาทหรือประมาณหรือเป็นอะไรหรือประสาทอ่ะไม่ใช่ <laughs> แดดร้อนทนไม่ไหวแล้ว
ประมาณประมาณประมาณ ประสาทแดกประสาทแดกเลยอะตอนนั้น เออ
Oh my god.
เราขึ้นเขียงกัน
เอาขึ้นเขียงค่ะ พี่ขี่ม้าด้วยอ่ะ ม้าสีขาว กำลังจะลงหลุมแล้วนะคะ
เชิญคุณเสด็จขึ้นเขียง
ณ บัดนี้
หัวนอน
พี่ซี่กะลา
เออ นั่นแหละ
อุ้ย
เออแข็งนะ พี่ซี่หลับตาดิ ปิดปากปิดตาไว้
การทำให้ทรายไม่เข้าหน้านะคะ
เข้าหน้าดิ
ไม่เข้า
ค่อยๆโกยลงไปนะคะทุกคน เราจะฝังพี่ซี่ไว้ที่นี่แล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ
ผู้ช่วยเซิร์ฟ
พี่มีความรู้สึกยังไงร้อนไหม
ผมมีความรู้สึกครับ กับการสปาตา
ขึ้นมาค่ะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม พี่ซี่สู้ๆค่ะ พี่ซี่ลงน้ำทะเลเลยค่ะ พี่ซี่กะลา
ลงน้ำมาหายแล้วเถอะ
มึงเดินดีๆนะ
ใครใครเขาก็ต่อย
ตอนนี้หลุมปราสาททรายของน้องอัญชันกับพ่อเอ็มก็เสร็จแล้วนะคะ น้องอัญชันรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าเท้าจมใช่ไหมคะ ว้าว จมไปในทะเลแล้ว ปราสาททรายอันสวยงาม แห่งทะเล สวนสนประดิพัทธ์นะคะ อัญชันบ๊ายบายก่อนค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนี่บ๊ายบายกล้องสิลูกจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่า